สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดหมู่สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบสาวหลิงบ้านพีนี่เนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สาวหลิงมาตลาดแลงเนาะทุกคน มาแบบกระทันหันเนาะ พาหลานมาซื้อเสื้อแขนยาวเนาะทุกคน เพราะว่าค่ำแล้วมันบ่ได้เวลาเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ายากเนาะ เพราะว่าบ่ได้รถแน่เนาะ อันนี้ก็เอารถสร้างมาเนาะทุกคน ใส่น้ำมันรถให้เพิ่น เดี๋ยวเราจะพากันยับเข้ามาดีกว่าเฮ้ย พากันไปเลาะเบิ่งเสื้อแขนยาวเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นจะได้แบบที่เพิ่นมักหรือบ่เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะ ได้น้ำเอาบ่
เอาเอาแปดสิบก็ได้
แปดสิบทุกคน เพิ่นมาเอาเสื้อเนาะ <laughs> แต่ว่าบ่ได้เสื้อเนาะ เอาส่งแทนเนาะ เพิ่นให้พาสลิงอันเพิ่นให้สลิงพาไปตลาดเช้าเนาะ สลิงคิดง้อไปเนาะ เฮียน้ำจ่ายจวดเนาะทุกคน ยังลงบ่หลายเนาะนี่กะหากะประมาณบ่ายเนาะ เครื่องอาจจะยังลงบ่หลายเนาะทุกคน ไปแล้วทุกคน สลิงก็ได้เสื้อตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะย่างเลาะหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ปิ้งไก่ยังบ่หลายเนาะฮอดตลาดแล้วทุกคน มาได้มาเกี้ยงน้อยเนาะทุกคน จะเอาโลหนึ่งให้อันอาเซินเนาะเพิ่นมัก ว้ายทุกคน เห็นแล้วบ่ทุกคน อย่าอย่ามาซื้อข้าวปุ้นเลยเนาะ มาตับกินเนาะ มาแล้วทุกคน สลิงได้ผักสลัดได้ข้าวปุ้น ได้มักเก้งแล้วก็ย่อเนาะ สลิงก็จะกลับเมือตำข้าวปุ้นกินเนาะทุกคน เมื่อพอกันอยู่เฮือนเนาะ ทุกคนสลิงมาเฮือนแล้วก็ตำแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคน ผักสลัดกับแกมสาวลิงเนาะ พอดีแซ่บเนาะทุกคนสาวลิงเฮ็ดกะสิว่าเผ็ดพอดีกลางเนาะ สาวลิงตำใส่หย่อเนาะมื้อนี้บ่ได้อีหยังเนาะ เดี๋ยวเรามาแซ่บๆนำกันเนาะทุกคน มามามาเดี๋ยวสาวลิงก็จะเอิ้นหมู่มากินนำเนาะทุกคนเนาะยันบ่เบิดเนาะ เดี๋ยวเราจะมากินถ่าเขากันเนาะทุกคน เอิ้นแหละเนาะยังบ่มีอันนั้นแต่หน่อยสลิงจะไปนำซ้ำเนาะถ้าว่ายังบ่มีไผมากันเนาะอืมทุกคนบ่แม่นว่าอีหยังเด้อพวกเราเคยกินใส่บ่วงใส่ไม้ถูเนาะเพราะว่าบ่แม่นว่าบ่อยากยุบบ่อยากใส่หยังเนาะกินหลายคนเนาะทุกคนก็เกรงใจหมู่เนาะสิเอามือยุบกะ กินคนเดียวมันก็เฮ็ดได้อยู่เนาะทุกคน มันบ่แม่นอิหยังดอก มันเห็นแล้วเนาะ มาพี่ เดี๋ยวสลิงไปหับโทรศัพท์ให้แม่กันเนาะทุกคน มาเลยทุกคน
อืม
<laughs> โทรศัพท์
อืม
กินให้เบิ่งอีกหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
แล้วก็ตายแล้วคือมัน
ถ่ายแล้วเนาะเราก็อยากเป็นคนดังที่มีเงินใช้
มืดเลย
มืดบ่ มืดฮะ ข่อยดำบ่แม่นมันมืด <laughs> ว่ากล้องมืดแท้เจ้าของดำ
กินน้ำ
เฮ็ดได้ แน่
หอมเลยผักสลัดเนาะ
นี่นี่กินยอนี่ อืม กินหลายคนเนาะทุกคนกินหลายคนกะ ป้าเพิ่นนั่งทางหน้าเนาะ ก็เลยใส่แบบนี้เลยเนาะทุกคนบ่แม่นว่า บ่แม่นว่า บ่อยากใส่มือบ่อยากใส่หยังดอก เราก็สุภาพก่อนเนาะกินหลายคน <laughs>
ยาละสน
ยาวไว้ฮะ
อืม
อืมกินกับเด็กบ่กินบ่
บ่มันอยู่ถึงบ่เนาะ เขาอิ่มส้มไหม เนาะ
เว้าเบิ่งห้องเบิ่งทำบ่ได้เบิดเอาคนเดียวเลย
อิ่มแล้วกินยอนะ จ้า
กายว่าอีมันนี่ย่อนั่นอย่าไข่ในท้องมัน
อืม
เมื่อยๆเมื่อยๆค่ะ อืม อืม
อ่ะ อืม
อืม ลงไปเบิดละ
ป้าแมวจะคือตุ้ยเลยเชิญ
<laughs> หลับกินไก่น้อยดุ
อืม อืม จ้ะ
อืม
กินบ่
ยาป้าเลยทุกคน
เนาะเชิญอืมกินยอกินได้รอ
อืม
กันมือให้มือให้จ้ะ
<laughs> อืม ตัวตำบ่เผ็ดก็เริ่มเผ็ดแล้วทุกคน ย่อ เนี่ย <coughs> เอ้าอย่าเฮ็ดใส่มัน มันหายนะ <laughs> มาหน่อย
เอาช่วย
อืม ลิงเลยนะ อืม นี่เป็นเพชรหนึ่งนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ สลิงจะพา กินตำข้าวปุ้นทุกคน กินกับอาเซินเนาะ บ่เบิดทุกคน ตำเพื่อสร้าง ตำเบิดคือเพิ่นกับบ่มาเนาะ บ่มีหมูกินทุกคน มันก็บ่แซ่บแหล้ว <coughs> สาวดอนผู้เคยกินนำก็จักไปไสเนาะ น่าสิลานบ่สบายเนาะทุกคน บ่ได้เห็นเพิ่นลงคลิป สำหรับคลิปนี้ สาวลิงจะจบไว้ส่ำนี้เนาะทุกคน ฝากพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงบ้านพีนนะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อ
บ๊ายบาย
เพื่อให้ได้ รับคลิปใหม่ๆจากสาวหลิงนั่นทุกคนเนาะ <coughs> ขอโทษขออภัยเนาะ ถ้าว่าเฮ็ดหยังบ่ถูกบ่หยังกันเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยมือเปียก
ฮัลโหล
ผิดพลาดประการใดก็ให้ติให้ชมได้เนาะทุกคน ติได้เลยเนาะ ว้ากินข้าวอีก ติได้ชมได้เนาะทุกคนเผื่อจะเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนาะทุกคน บ๊ายบาย สบายดี